ปวดข้อเข่าเสื่อมลุกโอยนั่งโอยลุกไม่ได้ 2-3 หม้อกับสมุนไพร 2 ชนิดนี้สาบเสือ 1 กำมือใหญ่ๆ ใช้ใบต้นรากได้เลยและตะไคร้ 3-5 หัว เน้นบริเวณรากใช้ต้มรวมกับน้ำ 1 ลิตร ต้มเดือดประมาณ 10 นาที ปิดเตากรองใช้เฉพาะส่วนน้ำนำน้ำนั้นนำมาดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นมื้อละ 1 แก้วติดต่อกัน 3-5 วันแรกจะรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวรู้สึกว่าเดินแล้วไม่เจ็บ ใครที่ดื่มต่อเนื่องเป็นประจำอาการปวดข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเห็นทันตา ปวดข้อเข่าเสื่อมลุกโอยนั่งโอยลุกไม่ได้ 2-3 หม้อกับสมุนไพร 2 ชนิดนี้สาบเสือ 1 กำมือใหญ่ๆ ใช้ใบต้นรากได้เลยและตะไคร้ 3-5 หัว เน้นบริเวณรากใช้ต้มรวมกับน้ำ 1 ลิตร ต้มเดือดประมาณ 10 นาที ปิดเตากรองใช้เฉพาะส่วนน้ำนำน้ำนั้นนำมาดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นมื้อละ 1 แก้วติดต่อกัน 3-5 วันแรกจะรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวรู้สึกว่าเดินแล้วไม่เจ็บ ใครที่ดื่มต่อเนื่องเป็นประจำอาการปวดข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเห็นทันตา ปวดข้อเข่าเสื่อมลุกโอยนั่งโอยลุกไม่ได้ 2-3 หม้อกับสมุนไพร 2 ชนิดนี้สาบเสือ 1 กำมือใหญ่ๆ ใช้ใบต้นรากได้เลยและตะไคร้ 3-5 หัว เน้นบริเวณรากใช้ต้มรวมกับน้ำ 1 ลิตร ต้มเดือดประมาณ 10 นาที ปิดเตากรองใช้เฉพาะส่วนน้ำนำน้ำนั้นนำมาดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นมื้อละ 1 แก้วติดต่อกัน 3-5 วันแรกจะรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวรู้สึกว่าเดินแล้วไม่เจ็บ ใครที่ดื่มต่อเนื่องเป็นประจำอาการปวดข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเห็นทันตา ปวดข้อเข่าเสื่อมลุกโอยนั่งโอยลุกไม่ได้ 2-3 หม้อกับสมุนไพร 2 ชนิดนี้สาบเสือ 1 กำมือใหญ่ๆ ใช้ใบต้นรากได้เลยและตะไคร้ 3-5 หัว เน้นบริเวณรากใช้ต้มรวมกับน้ำ 1 ลิตร ต้มเดือดประมาณ 10 นาที ปิดเตากรองใช้เฉพาะส่วนน้ำนำน้ำนั้นนำมาดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นมื้อละ 1 แก้วติดต่อกัน 3-5 วันแรกจะรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวรู้สึกว่าเดินแล้วไม่เจ็บ ใครที่ดื่มต่อเนื่องเป็นประจำอาการปวดข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเห็นทันตา